ทุกคน ความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือ เราเล่นจบไปแค่เวฟเดียว ใช่ไหม เราจะต้องเอาอะไรไปบ้างเอ่ย ลืม รอสักครู่ทวนความจำแป๊บนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ไป Let's go. มีฟาร์มตังค์ดีมีคุณภาพ เติมเลือดวอลนัท ใส่ตาตะวันสองหัว เดี๋ยว เอาแม่เหล็กวางนะ อ่ะ วางรูดเงิน แต่ไม่ต้องเก็บเงินเอง สุดท้ายก็เก็บเองอยู่ดีละอะ เรื่องเงินเราปล่อยให้น้องแม่เหล็กทำไปแล้วกันนะ เรามาบริหารตรงนี้กันดีกว่า ก็กินจังเลยเนาะ โอ้ ไม่เป็นไร ถังเหล็กเจอระเบิดพอดีเลย เราวางไว้เมื่อเวฟที่แล้ว พืช ตู้มไหม นั่นแหละ เจ้าถังเหล็กเอ้ย ถ้าข้ามีระเบิดก็ไม่คณามือหรอกนะ แต่ประเด็นตานี้เราไม่ได้เอาระเบิดมา เราเอาแต่ถั่ว แล้วก็ถั่ว แล้วก็ถั่ว ถั่ว ถั่วเน้นๆ เอา เก็บตังค์เอาไว้ซื้อของ 250 นี่เลย โอ้ โน มันมาข้างล่าง เออ มีแตงโม ไม่เป็นไร แต่ข้างบนเอาให้ปลอดภัยก็เพียงพอ จะรอดไหม รอดแหละ ดูทรงรอดแหละ นั่นแหละรอด <laughs> ลุ้นแย่ เติม เก็บ รายการต่อไปเราจะไปแถวไหนต่อ โอ้ วอลนัท วอลนัท เจอวอลนัท วอลนัท วอลนัทยังไม่ตื่น วอลนัทอยู่ไหน เอาใบบัวไปกินแล้วกัน เก็บตังค์ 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 โอ้ หนังสือพิมพ์ก็มา เอาแล้วครับ ดูดเงิน พรืด อ่ะจบเวฟแล้วเหรอ ไวดีแฮะ แต่มันก็ไม่แน่ ปรืด โอ้โหย มาอะไรตรงนี้ละเจ้า นี่ จะรอดไหมนั่นนะ ถ้าไม่รอดก็ต้องซื้อค้อนมรณะแล้วนะ ดูทรงไม่น่ารอด เอ๊ โอ้ย มา เวฟนี้อีกสัก โอ้ นักเต้นในตำนานมาแล้ว มีตัวประดาน้ำทาตะวันเอาออก ถั่วยังต้องเอาไปอยู่เนาะ อันนี้เอาออก ขอเวลาคิดคำนวณสักครู่นะครับ เอาตัวนี้มา นี่ แล้วก็ระเบิด ส่วนตัวที่เหลือเป็นตัวสำรอง เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ใส่ วางทิ้งเอาไว้ แล้วเราก็จะใส่แตงโม แตงโม แตงโม ซอมบี้อยากกินแตงโมนะฮะ โยนแตงโมให้หนำใจเลย วางแตงโมสักครู่นะครับ แล้วก็มานั่งอัพถั่ว เลยอัพเลยดี แตงโมค่อยทีหลัง แตงโมมันแพง อะไรดี ถอดประจำการ ถั่ว แล้วก็เอาแถว นี่ เต้นในตำนาน มันน่าใส่เพลงนี่ ไม่มีเพลงอะ มีแต่เพลงห้องด้าน เปริ มันเข้ามาแล้ว เกือบ มันเข้ามายังไง ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้ หันลงมาอีกทีนี่เข้ามาถึงตัวแล้ว และ โอ้โห ตรงสระน้ำนี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยใช่ไหมเนี่ย เพราะไม่มีไอ้นั่นอะ เครื่องทำความสะอาดสระน้ำ ต้องเข้าใจว่าเกมมันให้เครื่องตัดหญ้ากับเครื่องนั้นแค่สามอัน ถ้ามีเครื่องตัดหญ้าสามเครื่องแล้วที่เหลือก็จะหายหมดเลย แต่ไม่เป็นไร ถ้าเรามีไหวพริบมากพอเราก็ทำได้ ตุบ ไม่ตาย เอาเร็ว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  พวกพ้องมาเร็ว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  รอพวกพ้องอยู่เร็ว เร็ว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  แตงโมพร้อมออกรวงแล้ว เอาแตงโมก่อนละกัน พร้อมบวก แถวนี้ นั่น สรุปตายหมด เมื่อขึ้นมา ปิดจ็อบเขาให้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องออกไปทำธุระแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกด like กด share และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย